แมนยูแพ้คาบ้าน 9 เกม ลุ้นทำสถิติสุดอนาถในโอลด์ แทรฟฟอร์ด แมนยูเดินหน้าสร้างสถิติไม่หยุดไม่หย่อนล่าสุดเกมแพ้เวสต์แฮม 0-2 ที่โอลด์ แทรฟฟอร์ด ทำให้พวกเขาแพ้คาบ้าน 9 เกม ซึ่งเป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดเทียบเท่ากับฤดูกาล 1930 1931 1933 1934 และ 1962 1963 ลูกทีมของกุนซืออโมริมแสดงผลงานแบบไม่ไว้หน้าสาวก เรดอาร์มี่ โดยปล่อยให้ทัพขุนค้อนบุกมาลูบคมถึงโรงละครแห่งความฝันเมื่อวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมที่ผ่านมา และทำให้พวกเขาแพ้คาบ้านเป็นแมตช์ที่ 9 ในฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตามแมนยูยังเหลือเกมที่ต้องเล่นในโอลด์ แทรฟฟอร์ดอีกหนึ่งแมตช์สำหรับโปรแกรมที่เหลืออยู่ในฤดูกาล 2024-2025 นั่นก็คือการรับมือ สิงห์ผงาด แอสตันวิลล่าทีมที่ยังมีลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และถ้าปีศาจแดงแพ้นั่นจะทำให้อโมริมสร้างสถิติใหม่พ่ายคาบ้านเลวร้ายที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรทันที นอกจากนี้ ผีแดงยังมีสถิติสุดอนาถ นั่นก็คือการพ่ายแพ้เกมลีก 17 แมตช์ซึ่งเลวร้ายที่สุดนับตั้งแต่ซีซั่น 1973-1974 ที่พวกเขาแพ้ทั้งสิ้น 20 นัดและต้องตกจากดิวิชั่น 1 เดิม ขณะเดียวกันอโมริมคุมแมนยูชนะเกมลีกไม่ได้นานถึง 7 นัดติดต่อ เสมอ 2 แพ้ 5 ซึ่งเป็นสถิติที่ย่ำแย่ที่สุดในเกมพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับผลงานของทีมช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน 1992 ซึ่งพวกเขาไม่ชนะเกมลีกนาน 7 นัดเช่นกันแต่เก็บแต้มได้มากกว่าจากผลงานเสมอ 5 แพ้ 2